ดกเหมือนกันนะเนี่ยดูดิ
ใช่
เป็นทุ่งเลย ฝั่งโน้นฝั่งฝั่งโน้นเริ่มฝั่งโน้นเริ่มเขียวแล้ว
อากาศก็ดีเนาะ
ตั้งท้องแล้วฝั่งโน้นอะ
พี่กรณ์ ปีนี้เราต้องได้ข้าวเยอะมากๆแน่เลยอะดูสิพี่ข้าวสวยมาก
ใช่พี่ก็ว่างั้นแหละ เราจะได้ลืมตาอ้าปากกันสักทีนะไหม
สู้ๆนะพี่กรณ์ ไหมจะอยู่ข้างๆพี่ถ้าพี่กรณ์เหนื่อยเนี่ย ไหมก็จะเหนื่อยไปด้วยกันกับพี่จ้ะ
ขอบใจมากนะไหม พี่สัญญาว่าจะไม่ให้ไหมเหนื่อยอีกแล้ว พี่จะทำทุกอย่าง
จ้ะ รถใครอ่ะพี่กรณ์ไปทางบ้านเราด้วย
ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่คุ้นเลย
เอา ว่าไงกระดูกสันหลังของชาติ เพิ่งเสร็จงานเหรอ
อย่าไปพูดแขวะเขาแบบนั้นสิพี่ เดี๋ยวพี่กรณ์พี่ใหม่เขาจะอายเอานะ
ตีนี่นี่รถแกเหรอ
อืม
อ้าวแล้วคันเก่าอ่ะก็ยังดูดีอยู่เลยนี่
นี่นี่ดูนี่ดูดูพี่กรณ์เห็นยศฉันไหม ฉันก็ต้องเปลี่ยนรถตามชั้นยศของฉันสิพี่มันจะได้สมฐานะหน่อย
อืมดีใจด้วยนะแล้วค่างวดนี่เงินเดือนแกไหวเหรอ
นี่ก่อน นี่แกห่วงเลยอิจฉาน้องกันแน่เนี่ยฮะ น้องมันทำให้แม่ภูมิใจ ถ้ามันต้องการให้แม่ช่วยอะไรอ่ะก็บอกได้เลยนะตีนะ
จ้ะแม่
พี่กรณ์เขาแค่เป็นห่วงพี่ตีอะจ้ะแม่ ถ้าเกิดเดือนไหนพี่ตีแบบชักหน้าไม่ถึงหลังขึ้นมาเนี่ยจะลำบากเอานะ
ไม่ต้องห่วงคนอื่นเขาหรอก เอาตัวเองให้รอดเถอะ ชีวิตนี้ทั้งชีวิต จะพ้นท้องนาหรือเปล่าก็ไม่รู้ จะรู้จักคำว่าสบายหรือเปล่า
เออไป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 ทำอะไรก็ไปกันเลยไป เสียบรรยากาศหมด ไหม ทำกับข้าวให้ตีกับไอ้ฟางมันด้วยนะ
จ้ะ
ไป
ไงแม่
อืม
เท่ไหมแม่ รถรถสวยนะแม่นะ
พี่กรณ์ นี่พี่ยังคิดมากเรื่องที่แม่พูดอยู่เหรอจ๊ะ
พี่เลิกคิดไปนานแล้วไหม ก็พี่มัน ลูกไม่เอาไหนเนี่ย
ที่พี่ไม่ได้เรียนเพราะว่าพี่ต้องช่วยแม่ทำนาไม่ใช่เหรอ แล้วที่พี่ตีเขาได้เรียนเนี่ยเพราะว่าพี่เสียสละนะ
ก็พี่เป็นลูกคนโตอ่ะ ก็ต้องช่วยแม่อยู่แล้ว เออพี่ว่าไหมไปทำกับข้าวเถอะนะเดี๋ยวแม่เขาจะรอ
ได้จ้ะ
แม่เรียกฉันมามีอะไรเหรอ
ทำไม แม่จะเรียกเองมาถามถ่ายอะไรบ้างไม่ได้เลยใช่ไหม ปีนี้ขายข้าวได้เท่าไหร่
หักค่าหนี้ค่าปุ๋ยค่ายาก็เหลือราวๆเจ็ดหมื่นนะแม่อันนี้ยังไม่ได้ใช้หนี้เฮมิงอีกสองหมื่นนะ
ให้แม่ยืมก่อนได้ปะ
อืม
อ่ะ
แม่ที่ฉันขอได้ไหมแม่
หรือว่าแม่จะเอาเงินให้ตีมันเหรอ
ทำไม ก็น้องมันมีธุระต้องใช้เงินด่วนแต่ตังค์แม่มีไม่พอก็จะยืมเองก่อนไง
นี่แกจะเอาไปทำอะไรตั้งหลายหมื่นวะตี
อ้าว จะต้องถามทำไมน้องมันก็มีความจำเป็นของมัน
ฉันก็ต้องเอาไปใช้ครอบครัวฉันบ้างอ่ะแม่
พี่จะไปใช้อะไรนักหนา วันๆไม่อยู่นาก็เฝ้าเป็ด เอาเวลาที่ไหนไปใช้เงิน ฉันจะเอาไปจ่ายค่างวด เออค่า ค่าอะไรก็ช่างเถอะ แม่
ตกลงเองจะให้ไหม
อืม แม่ ฉันว่าฉันจะซื้อมอเตอร์ไซค์สักคันน่ะ
งั้นนาที่เองทำแม่จะคิดค่าเช่า
เอ้า
เพราะถ้าแม่ให้คนอื่นเช่าแม่ก็มีเงินไปแล้ว ตกลงจะให้ไหม
แม่คือ
แม่จ๊ะ เดี๋ยวฉันไปถอนเงินมาให้ก็ได้จ้ะ
ขอบคุณนะครับแม่ ฉันไม่เป็นจริงๆแม่
เออไม่เป็นไร เป็นเจ้าคนนายคนน่ะจะปล่อยให้รถถูกยึดได้ยังไง อย่าลืมนะลูกเป็นความภูมิใจของแม่
เออ ฉันมีเรื่องอยากปรึกษาแม่อีกสักเรื่องอะครับ ฉันอยากได้ที่ส่วนของฉันนะแม่
จะเอาไปทำอะไรอ่ะลูกก็ไม่ได้ทำนากับเขาซะหน่อย
คือฉันเป็นนายร้อยแล้วแม่ ต้องตามนายบ้างซื้อของให้นายบ้าง ก็เพื่ออนาคตนะแม่
อืมก็ใช่ มันจำเป็นจริงๆเนาะพอยศยิ่งสูงค่าใช้จ่ายมันก็ยิ่งเยอะ เออ งั้นเดี๋ยวแม่ไปคุยกับไอ้กรณ์ก่อนนะ
แล้วฉันจะได้คำตอบวันไหนล่ะแม่
แม่จะให้ตีเอาที่ไปขายไม่ได้นะ
แต่มันเป็นสมบัติของข้าข้ามีสิทธิ์
มันจะเอาที่ไปขายเพื่อสร้างความก้าวหน้าให้ตัวเองเนี่ยแม่แม่ภูมิใจเหรอ
แต่ตีมันเป็นลูกคนเดียวที่ทำให้เชิดหน้าชูตาแม่ได้ ไม่เหมือนเอง
แม่ ที่ฉันไม่ได้เรียนหนังสือเพราะฉันเสียสละให้น้องไม่ใช่เหรอ ฉันไม่เคยทำอะไรแม่ภูมิใจเลยใช่ไหม แม่ ขอถามสักคำเถอะ แม่เห็นฉันเป็นลูกไหมอะแม่เคยรักฉันไหม
ตกลงเองจะแบ่งไหม
ขอบคุณครับแม่ แล้วเราจะไปโอนกันวันไหนล่ะแม่ ได้ครับ เราไปเจอกันที่กรมที่ดินนะแม่
พี่ตีมีคนมาหา
ใครอ่ะ
เขาบอกว่าเขาชื่อเฮียม้าจ้ะ
เฮียม้า
พูดกันตรงๆนะ ผมอยากให้หมวดอำนวยความสะดวกให้งานของผม
ผมต้องทำยังไงล่ะครับ เฮียม้า
ไม่ยากเลย ก็แค่ หมวดเอาหูไปนาเอาตาไปไล่ระหว่างที่ลูกน้องผมกำลังทำงาน
มันเสี่ยงนะครับ ถ้าผมเสี่ยง มันจะคุ้มเหรอครับ
ระหว่างคุ้มกับรวยอะ หมวดเลือกเอาเลยว่าชอบแบบไหน
ตี ฟาง ตีฟ้า ตีอยู่ไหมลูก
ไม่อยู่แม่แม่มีอะไร
ก็หมู่เนี้ยลูกๆไม่ค่อยไปบ้านแม่คิดถึงก็เลยมาหาว่าจะมานอนค้างบ้านผู้หมวดซะหน่อย
โอ้ยแค่นี้โทรมาก็ได้แม่ พี่ติไปทำงานแล้ว แม่กลับไปเถอะเดี๋ยวฉันจะออกไปข้างนอก ไม่มีใครอยู่บ้านเดี๋ยวของหาย ไปสิ ไปเถอะแม่กลับไปก่อน
เฮ้ยน่าเบื่อ ทำไมแม่วุ่นวายอย่างเงี้ย เออ เดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อนนะ วันนี้ งานเฮียม้าด้วย
ระวังตัวด้วยนะพี่
จ้ะจะไปก่อนนะ
จริงเหรอตอนนี้นะ
ใช่นี่แหละ
อืมแล้ววันนั้นเหนื่อยไหมที่ไปโอ๊ย อุตส่าห์เช็ดเหงื่อให้เนี่ย
ก่อน ไม่
แม่
ก่อน ช่วยด้วย
แม่
ช่วยช่วยด้วย
แม่ แม่เป็นอะไรมีอะไรหรือเปล่าแม่ใจเย็นแม่ใจเย็น
ตี ตี
ทำไม
พี่ตี พี่ตีถูกจับอะจ้ะ ตอนนี้อยู่โรงพัก
ไอ้ตีถูกจับเรื่องอะไร
เออ
ทำไมไม่พูดล่ะฟางพี่ตีถูกจับเพราะอะไร
เออ พี่ตีถูกจับ ข้อหา ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ รับสินบนจากเฮียม้าจ้ะ
ตีทำไมทำแบบนี้
แม่
ก่อน น้องเป็นยังไงบ้างลูก
คดีนี้เป็นคดีใหญ่ครับแม่ ไอ้ตีมันรับสินบนเฮียม้าขนของหนีภาษีอะ เขาไม่ให้ประกันตัวแม่
ตำรวจกำลังตรวจสอบหลักฐานแล้วก็ตรวจสอบทรัพย์สินด้วยอะจ้ะว่าทำไมพี่ตีถึงรวยผิดปกติ ส่วนฟางก็หนีไปแล้วอะจ้ะ
โธ่ ตีลูกแม่ แล้วแม่จะอยู่กับใคร แม่จะอยู่กับใคร
แม่ แม่แม่ยังมีฉันอยู่นะ ฉันจะอยู่กับแม่ฉันจะไม่ทิ้งแม่ไปไหน
ก่อน แม่ขอโทษ แม่ขอโทษ ที่ที่แม่มัวยึดติดกับลาภยศสรรเสริญ และใจแคบกับกรตลอดมา แม่ขอโทษ แม่ขอโทษ
แม่ แม่อย่าว่าตัวเองเลยนะ นะแม่อย่าโทษตัวเองเลยไม่เป็นไรแม่ ฉันรักแม่เสมอแหละ
แม่ขอโทษ